หน้าไม้ลายมังกร ตัวนี้ จะถอดพันท้ายได้ ถอดท้ายออกได้ มันจะมีเม็ดมะยมอยู่ข้างใต้เอาไว้หมุนถอดท้ายออก ถอดท้ายออก พอถอดท้ายออกก็จะ รูปทรงก็จะเหมือน หน้าไม้โจรสลัดเป็นทรงโจรสลัด ยกยิง หน้าไม้ทรงโจรยกยิง ก็จะติดขาจับดอท หรือว่าเลเซอร์เป็นเลเซอร์ก็ได้ หรือจะติด dot ก็ได้ เป็นติด dot 21 มิล ขาเป็นสแตนเลส หรือจะติดเป็นเลเซอร์ก็ได้ ถ้าใครไม่ถนัดเล็งรางก็เปลี่ยนเป็นเลเซอร์ สำหรับยิงนก ยิงหนู หรือจะเป็น dot ก็ได้ นี่ dot ก็ยิงปลายิงหนูได้ หรือถ้าใครจะ คิดว่ามันเกะกะแล้วก็ถอดมันออกได้ ขาตัวนี้จะมองลอดได้เพื่อเล็งราง มีช่องมองลอดเพื่อเล็งราง เราไม่จำเป็นต้องเอาดอท ออก เราสามารถเปลี่ยนเป็นเล็งรางได้เลย จะมองลอดข้างใต้เนี่ย มองลอดช่องนี้ มองลอดเข้าช่องนี้ ก็จะเห็น ก็ สรุปว่าหน้าไม้ลายมังกรรุ่นนี้ ถอดท้ายออกได้ แปลงร่างเป็น หน้าไม้โจรสลัด ยกยิง เพื่อต้องการความคล่องตัว เวลาเราออกล่าหนูล่าปลาที่รกๆ ตัวนี้จะเป็นลักษณะท้ายต่ำ ตัวนี้จะเป็นลักษณะท้ายต่ำ สามารถเล็งรางได้ ยกยิงได้แล้วก็ ใช้ดอทใช้กล้อง ใช้เลเซอร์ได้ แล้วแต่ความถนัด หมุนข้างใต้เป็นหมุนแม่มะยมข้างใต้เนี่ย เป็นปุ่มล็อก ถอดออก แล้วก็ที่สำคัญวิเศษก็คือ พันท้าย เป็นอลูมิเนียม นี่อลูมิเนียม ข้างหลังจะมีกันลื่น กันลื่นจะเป็นแผนที่จักรวาล ทางช้างเผือก นี่เป็นแผนที่จักรวาลแผนที่ดวงดาว แล้วก็ท้ายจะถอด จะหมุนได้ ไว้เก็บของเก็บพวกอุปกรณ์ ยังชีพ นี่ท้ายจะมีลิ้นแล้วก็หมุนออกได้ แล้วก็จะเอาไว้เก็บพวก มีดไฟแช็ก หรือว่าลูกหน้าไม้นี่ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ อันนี้จะเอาไว้พวก ทำอาหารขอดเกล็ดปลาได้เนี่ย เป็นใบเลื่อย ไฮสปีด นี่ก็สามารถตัด ต้นไม้ใหญ่ได้ ต้นเท่าแขนเท่าขาเราก็ใช้เลื่อยได้ หรือเราจะเหลาไม้เราก็ใช้ คมด้านเหลาไม้ตัดเชือกได้ แล้วก็ เป็นช่องสำหรับ เก็บอุปกรณ์เก็บไฟแช็ก สำหรับก่อไฟเพื่อยังชีพ เชือกตัวนี้ก็ เอาไว้ เราแขวนคอ สมมุติว่าเราต้องใช้บ่อยๆเราก็ออกมาสามารถแขวนคอได้ ถ้าเราไม่ใช้เราก็เก็บไป แล้วก็สำคัญก็คือ ไอ้ช่องท้ายเก็บของเนี่ย มันจะเป็นแบบ จะลึกถ้าเราไม่ติดเชือกเราจะเอาออกยากเราต้องเทออก แต่ถ้าเราติดเชือกเราก็ดึงมันออกมาได้เลยนี่ มันจะมีลิ้นอยู่ สามารถปิดเปิดได้ ปิดเปิดได้โดยการหมุน ด้านข้างนี้จะมี ทำเป็นรอยกันลื่นไว้ นี่ทำเป็นเฟือง บากไว้กันลื่น เวลาเรา ปิดแล้วก็ นี่เราหมุนเอา เป็นลักษณะครึ่งวงกลมหมุน เป็นอลูมิเนียม กันกระแทก อันนี้ยังไม่เสร็จดี ไว้เก็บของเก็บลูกปืนเก็บ ลูกดอกสั้นๆ เป็นช่อง หน้าไม้ลายมังกร หน้าไม้ ถอดท้ายได้ ถอดท้ายออกได้ พอถอดท้ายออกก็จะเป็นหน้าไม้ ยกยิงทรงโจรสลัด เป็นลักษณะคล้ายๆ หน้าไม้โจรสลัด ทรงโจรสลัดยกยิง สามารถถอดท้ายได้ ข้างใต้นี้จะมี เม็ดมะยม หมุนเกลียว สำหรับถอดท้าย หน้าไม้ทรงโจรสลัดยกยิง แปลงร่างประกอบร่างได้ ลักษณะ ลาย เป็นลักษณะ ลายมังกร เป็นพื้นผิวหนังของมังกร ประกอบลายไทย ถอดท้ายได้ พันท้ายถอดได้ พอถอดพันท้ายก็จะกลายเป็นทรงโจรสลัด พอไม่มีพันท้ายก็ <coughs> จะเป็นทรงโจรสลัด อันนี้ติด red dot ได้ ติด dot แล้วก็ ติดเลเซอร์ นี่ก็เป็นเลเซอร์ มีขาจับ